ววชิระเมธีงานเข้ากรมป่าไม้รุดสอบไร่เชิญตะวันบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติอธิบดีสั่งตรวจสอบ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้หากผิดจริงเตรียมแจ้งความเอาผิดหลังถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกรณีพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีหรือววชิระเมธีที่ไปแสดงธรรมให้กับกลุ่มผู้บริหาร theicon ต่อมามีรายงานว่าอาณาจักรศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันก่อตั้งโดยววชิระเมธีตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายบนพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบไร่นั้นตั้งอยู่บนพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ก็ปรากฏว่าคลิปเต็มไปด้วยคลิปเสียงแล้วครับ อย่างที่ผมบอกนะ เมื่อสามวันที่แล้วเนี่ยผมก็โพสต์ไปว่า นะ คลิปเสียงทุกครั้งที่มีการรีดไถเงิน ทุกครั้งที่มีการเรียกรับเงิน ไม่ว่าจะเป็นสามสิบล้าน เดือนละแสนกว่า ของบรรดานักร้องเนี่ยนะครับหรือลูกกรอกเนี่ย หรือคนที่เขาเรียกว่าเป็นสัมภเวสีการเมืองเนี่ย โดนบอสพอลเนี่ย อัดคลิปเสียงทุกครั้งที่มีการรีดทรัพย์ฮะและเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงเลยเนี่ย เมื่อวาน ช่วงค่ำๆข่าวออกมาเปิดเผยจาก นะครับนักข่าว ว่ามือถือเต็มไปด้วยคลิปเสียง สวัสดีพี่สมจิตนะฮะสวัสดีทุกคนและ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า สำคัญคือคลิปเสียงที่สนทนาในการรีดทรัพย์ เล่นเอาเทวดานอนกันไม่หลับเพราะอะไรฮะ เพราะคลิปเสียงเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะวันนี้นักร้องโดนแน่นอนนักร้องเนี่ย สอเสือนักร้องสอเสือ เห็นตามในคลิปว่าชัดเจนเป็นนักร้องสอเสือด้วย นะนักร้องเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามใครสอเสือ ผมไม่รู้นะครับเออก็โดนโดนเข้าไปนะครับอย่างจังและมีการพูดการคุยกันอย่างชัดเจน นะครับแล้วก็ บรรดานักร้องเบอร์ต้นๆนะ แล้วก็น่าจะคาดว่าน่าจะมี ทนายเสียงทนาย นะครับ เป็นคลิปเสียงทนายเข้าไปด้วย วันนี้เนี่ย หลักฐานเต็ม ไม้เต็มมือ นะครับตำรวจผมบอกแล้ว แม้กระทั่งลูกกรอกที่บอกว่าจะแจ้งความกลับผมบอกแล้วว่าอย่าพูดอย่าปากเร็วไป เพราะคุณไม่ทันได้แจ้งความกลับหรอกเห็นไหมครับ คุณไม่ทันได้แจ้งความกลับจริงๆด้วย นะตำรวจมาเกยหน้าบ้านอย่างที่ผมพูดแบบนะเมื่อวันสองวันที่แล้ววันนี้เป็นจริงละ วันนี้มันเป็นจริงอะไม่ทันได้เกยอะไอ้ไม่ไม่ใช่ไม่ทันได้แจ้งความกลับหรอก ซวยก่อนเลย และซวยจริง นะเพราะวันนี้ตำรวจขยายผล แล้วคลิปเสียงมัด ตัวแน่นมากๆโดยเฉพาะบอสพอก็ออกมายอมรับแล้วว่าคลิปเสียงนะครับหนึ่งคลิปสองคลิปที่หลุดออกไปเนี่ยนะเป็นคนในพรรคพลังประชารัฐคนนี้จริงๆนะครับ นะยืนยันมาแล้ว ผมบอกได้เลยว่าพอถึงเวลาเนี่ย ทุกคนต่างเอาตัวรอดนะครับ ต่างเอาตัวรอดแต่คลิปเสียงในการสนทนาและการสอบนะฮะปากคำเพิ่มเติมเมื่อวานคุณเห็นไหมสีหน้าของบอสพอยิ้มแย้มแจ่มใส ผมไม่รู้ว่ายิ้มแย้มแจ่มใสเพราะอะไรนะแต่ในใจถ้าคนนอกเขามอง แกะตามความรู้สึกใบหน้าในขณะเดียวกันคุณกันนี่เครียดชิบหายเลย คุณกันนี่เครียดชิบหายเลยแต่คุณพอนะ <laughs> กูเข้าคุกคนอื่นก็ต้องเข้าคุกคิดในใจอย่างนั้นอ่ะเอาเห็นสีหน้าบอสพอยิ้มไหมล่ะ แหมไอ้พวกนี้ ตอนมารุมถึงเนี่ยโอ้โหรักใคร่กัน นะแต่พอมาอย่างนี้เนี่ยนะครับตัวใครตัวมันไม่ได้ บอสพอสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแกะความรู้สึกของบอสพอได้ว่าวันนี้ พวกมึงถ้ากูไปมึงก็ต้องไปพร้อมครอบครัว theicon เหมือนกันนะครับเออ นะครับเพราะฉะนั้นสีหน้าเนี่ย นะคล้ายๆว่าใครล่ะ นั่งสอบ นะครับปากคำเพิ่มเติมใครล่ะในคลิปอ่ะก็เฮฮากันคุณก็เห็นสีหน้ากัน นะครับ ชัดเจนผ่านผ่านภาพที่เอามาแชร์กันบนโลกโซเชียล ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย นะครับผมถึงบอกว่าซวยหมดเลย ซวยหมดเลยลากลงหลุมหมดเลย นักร้องเนี่ยยังไม่เท่าไหร่อ่ะคุณฟังผมวิเคราะห์ดีๆนะ นะครับ นักร้องยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่าลูกกรอกนะ วันนี้เนี่ยเทวดาเนี่ยมันไม่ได้มาคุยกันมันไม่ได้มาตกลงกันนะเทวดาที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้มากบารมีไม่ได้มาคุยโดยตรงหรอกครับ ส่วนมากก็ผ่านลูกหาบ เพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยเสียงของลูกหาบเนี่ยนะฮะหรือเสียงของลูกกรอกเนี่ยมันจะเป็นบันไดไปสู่นะครับเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่ปกปักรักษาอยู่เนี่ยผมถึงบอกว่านี่แหละฮะ พอมันขยายผลนะโดนหมดนะ แล้วมันเป็นเรื่องจริงด้วยมันโดนหมดจริงอะ พอขยายผลแล้วโดนหมดอะ <laughs> ก็ก็ผมถึงบอกว่า งานนี้นะ คดีนี้นะ ถ้ามองกันในช่วงเริ่มต้นคดีว่ามันเกิดคดีได้ยังไงมันเกิดจากไม่สมประโยชน์กัน อย่างที่บอสพอลพูดอะผมไม่ให้เงินมันมันก็จัดกูเลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบพอจัดก็มีคนชงมีคนชงก็มีคนเล่นคนเล่นก็บรรดาทนายคนเล่นก็รายการโหนกระแส นะอย่าให้มีหัวเชื้อขึ้นมาเนี่ยมีหัวหัวเชื้อและบรรลัยเลยสุดท้ายตายหมู่ไหม ไม่สบผลประโยชน์ ไม่ให้ค่าเลี้ยงดูให้ค่าเลี้ยงดูไม่พอนะครับเรียกรับแล้วไม่ให้ เรียกรับแล้วมีหน่วงมีมีเหนียวเออเรียกรับแล้วก็เรียกรับกันมาโดยตลอด ตลอดระยะเวลาปีหกหนึ่งถึงปีหกเจ็ดมันเรียกรับมาโดยตลอดอ้าวแล้วเมื่อไหร่จะหยุดเรียกพอไม่ให้มันก็เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเนี่ยคุณดูนะฮะมันเป็นการไม่สมประโยชน์กันเรื่องนี้มันเลยแดง นะครับ มันเลยแดงมัน มันเรียกเงินแล้วไม่ให้อ่ะพอไม่ให้เนี่ย ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับก็ขู่ฟ่อฟ่อฟ่อว่าเดี๋ยวนะ จะเป็นเรื่องเป็นราว จะมีปัญหากับธุรกิจ มันเรียกกันมาได้โดยตลอด แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเปิดเผยต่อต่อสื่อเนี่ยมันมันแทบไม่เห็นกัน แต่ยุคนี้สมัยนี้โอ้โหอย่าให้มีหัวเชื้ออย่าผุดมาแค่นิดเดียวนะ ผุดเรื่องมาแค่นิดเดียวอะรับรองเลยแจ่มแจ้งแดงแจ๋ นะครับสื่อเนี่ยขุดกันตายเลยแล้วสื่อโซเชียลอีกโอ้โหนะครับแล้วคุณคิดว่าเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่มันหลุดออกมา สู่สายตาประชาชนเนี่ยคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรมันบังเอิญ เรื่องมันเพิ่งเกิดมันเพิ่งกระทบกับประชาชน มันเพิ่งเริ่มเป็นข่าวประชาชนเพิ่งเพิ่งเดือดร้อนอย่างนั้นเหรอมันไม่ใช่นะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการเสียผลประโยชน์ การเรียกรับผลผลประโยชน์ตอบแทนแล้วไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ดังใจอ่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ลอง คาดเดาตัวเลขเอาแล้วกัน ว่า หกเจ็ด ปีหรือ ห้าหก ปีที่เขาบอกว่า ดิไอคอนเปิดมาหกปีแล้วเนี่ยหกปีกว่าๆเนี่ยเขาเรียกค่าเสียหายเรียกค่าคุ้มครองเรียกค่าดูแลกันเท่าไหร่ นะเรียกค่าดูแลกันเท่าไหร่ เออ แล้วพอมันไม่เรียกหรือเรียกไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่มันไม่เรียกนะมันเรียกไม่ได้เนี่ยมันก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับเกิดเป็นเรื่องเป็นราวในยุคของเอ่อโซเชียลที่มีความ อยากรู้ความจริงอะว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นมาเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยคดีโดนยึดโยงไปไปในเรื่องของการหลอกลวงประชาชนในเรื่องของในในลักษณะแบบนั้นนะครับโฆษณาชวนเชื่อหรือในลักษณะแบบนั้นนะครับอ่าวันนี้พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ คนที่หนาวหนาวร้อนร้อนนะ ไม่ใช่เฉพาะลูกกรอก ไม่ใช่เฉพาะลูกกรอกต่อไปจากนี้นะเขาจะขยายผลนักร้องอะโดนแน่ เมื่อคืนนักร้องไม่น่าจะนอนหลับ เมื่อคืนน่ะลูกกรอกอะนอนไม่หลับอยู่แล้ว นะบรรดาพระสงฆ์องค์เจ้าก็บอกว่าวันนี้พระสงฆ์โฆษณาชวนเชื่อให้ประชาชนเนี่ยนะครับไปไปอะไรฮะสนับสนุนไปเป็นลูกค้าของบริษัทนี้ผิดกฎหมายหรือไม่ เข้าข้อกฎหมายหรือเปล่า เข้าเข้าข้อกฎหมายในเรื่องของการสนับสนุน นะครับ ในการชวนเชื่อ ให้กับ บริษัท theicon หรือเปล่า นะมันก็มีการถกในเรื่องของข้อกฎหมายเกิดขึ้น นะครับซึ่ง วันนี้จับตาดีๆ นะครับมีความเคลื่อนไหวอะไรอีกคุณรู้ไหมว่า พอมันขยายผลไปเนี่ยใครบุคคลที่เกี่ยวข้องโดนหมดนะ แต่มันจะไปโดนเทวดาแบบไม่เฉียดนะแบบเต็มๆคลิปเสียงจะยึดโยงไป อาจจะเป็นคลิปเสียงจากลูกกรอกจากนักร้องที่พาดพิงอ้างอิงบุคคลที่เป็นใหญ่เป็นโตในรัฐบาลในชุดที่แล้ว นะลากยาวมาถึงรัฐบาลในชุดนี้ซึ่งถ้าลากยาวมาในรัฐบาลถึงชุดนี้เนี่ย นะถ้าชี้ชัด ระบุตัวถูกตัว มันสาวไปถึง สาวไปโดน ถึงเทวดา ที่ปกปักรักษาอยู่ นะครับที่เป็นเทวดาองค์น้อยที่เป็นเทวดาผู้มากบารมี ถ้ามันสาวไปถึง วันนี้ ตำรวจกล้าไหม คุณคิดว่าตำรวจจะกล้าไหม กล้าไหม สวัสดีพี่พิสมัยนะครับ กล้าไหม วันนี้การเมืองกับเรื่องดิไอคอนคุณอย่าแยกออกจากกันนะมันแยกกันไม่ได้นะ การเมืองเงียบ กระแสเงียบรัฐบาลกระทบน้อยที่สุด เพราะทุกคนหันมา ให้ความสนใจในคดีดิไอคอน แต่คุณอย่าลืมว่าดิไอคอนกำลังจะทำให้ขั้วอำนาจเก่าล่มสลาย ถ้าสืบสาวราวเรื่องได้ว่าเทวดา คนคนนี้เป็นบุคคลที่คนในโซเชียลหรือประชาชนเดา เดานะคาดเดาว่าเป็นคนนี้แน่นอน นั่นเท่ากับขุดรากถอนโคนเลยนะ เพราะวันนี้คุณดูนะครับการแต่งตั้งผบตร จากขั้วอำนาจใหม่ก็คือนายกเป็นคนแต่งตั้ง แล้ววันนี้ถ้านายกจะเล่นเทวดาก็ต้อง ส่งผ่านคำสั่งไปที่กิติรัตน์พันเพชรผบตร ให้เร่งเกม ให้เต้าเต้ากระแส ให้เรื่องนี้เนี่ย นะมันเป็นกระแสยาวไปเลยกลบทุกเรื่องในช่วงหนึ่งเดือนนี้ ในเดือนตุลาซึ่งเป็นเดือนที่ร้อนแรงที่สุดในเรื่องของการเมือง ในเรื่องของการเมืองเนี่ย เราคาดเดากันว่าวันที่ไม่เกินสิบห้ากลางเดือนเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่ พลิกในเรื่องของการเมืองแน่นอนเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเมืองแน่นอนซึ่งวันนี้ก็ เห็นไหม กกต.ชงจะชงยุบพรรคเพื่อไทยคุณเห็นไหม มีคนยื่นล้มล้างการปกครอง แต่ข่าวพวกนี้เงียบหมด มันขับเคี่ยวกันมาระหว่างขั้วอำนาจเก่ากับขั้วอำนาจใหม่ นะพรรคพรรคหนึ่ง ที่โดนเขี่ยออกจากพรรคร่วมรัฐบาล วันนี้ถ้ายึดโยงกันได้ว่าเงินหมื่นล้านเป็นเทวดาที่ปกปักรักษาและยึดโยงกับคนในป่าหรือคนในไม่ป่าก็ไม่รู้ ถามว่ากระบวนการ ที่มันมีอำนาจอยู่แล้วจะสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รีบจัดการ รีบจัดแจง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในที่นี้หมายถึงตำรวจ ซึ่งผบ.ตร.ก็โดนแต่งตั้งจากใครเป็นคนของใครก็ว่ากันไปกันมันชัดเจนอยู่แล้ว ว่าเรื่องนี้ต้องเอาเทวดา นะ ที่อยู่บนสวงสวรรค์เนี่ย ที่รับเครื่องเซ่นไหว้กันมาโดยตลอดเนี่ย ต้องเอามาปรับทัศนคติกันหน่อย นะครับ และบันได ของข้อมูลต่างๆมันเริ่มชัดเจนแล้วนะ บอสพอรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ใครบ้าง และมีการอ้างอิงไปถึงใครบ้าง ผมมองว่าวันนี้ตำรวจ โดนปลดล็อกแล้ว โดนปลดล็อกยังไงฮะ วิเคราะห์ไปเลยว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้อยู่ under ผู้มีอำนาจชุดเก่าแล้ว ตำรวจไม่ได้อยู่ under ผู้มีอำนาจในรัฐบาลชุดที่แล้วแล้ว วันนี้ถ้าตำรวจโดนแต่งตั้งจากรัฐบาลชุดใหม่ นั่นหมายความว่า มันเกิดกระบวนการปลดล็อกแล้ว เปิดทางแล้ว ให้มีการเช็คบิลขั้วอำนาจเก่าได้เลย ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมวิเคราะห์นะนั่นหมายความว่ากระบวนการในการเช็คบิลเทวดาเนี่ย ในช่วงเดือนนี้เดือนตุลาไม่เกินเนี่ยคุณจะได้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลย นะครับ นะ มันจะเข้าสู่คำว่าโอ้โหยุคคนเราเนี่ยคำพูดของสุภาษิตโบราณเนี่ยมันคำพูดเนี่ยมันชัดเจนนะ เออนะ ยุคเรืองเรืองอำนาจทำอะไรมันก็ดูดีไปเสียหมดแต่พอหมดอำนาจเนี่ยเยี่ยงหมาจริงๆมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า โดนเช็คบินไปหมดเลย เลยด้วยหรือเปล่า ไอ้ที่ไม่เกี่ยวข้องมันก็จะเกี่ยวข้องหรือเปล่า และจะมีคนมาโอดโอยว่าเห็นไหม ใช้อำนาจกลั่นแกล้งยัดข้อหากันวันนี้เนี่ยนะครับอ่ามันอยู่ที่ว่าชั่วโมงนี้ใครมีอำนาจ นะชั่วโมงนี้ใครกุมอำนาจรัฐเอาไว้ นะแล้วใครกำลังต่อต้านอำนาจรัฐ งัดข้อกันไปงัดข้อกันมาคุณจะได้เห็นชัดเจนเลยการเมืองเพราะฉะนั้นจะแยกไม่ออกจากเรื่อง ดิไอคอนเลย มันแยกไม่ออกจากเรื่อง ดิไอคอนเลยนะ เพราะวันนี้เนี่ย นะไม่ว่าตำรวจชุดสอบสวนกลางนะครับ ดี เอส ไอ จริงๆคดีนี้ถ้าบอกว่าเป็นคดีที่ฉ้อโกงหรือหลอกลวงประชาชนเนี่ย นะครับนะมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของของ ดี เอส ไอ เสียด้วยซ้ำนะ นะมันอยู่ในอำนาจของของอ่าผบตร ของตำรวจชัดเจนนะครับชัดเจน แต่วันนี้เนี่ย ดี เอส ไอ กระโดดเข้ามาช่วย นั่นหมายความว่า อ่ามันก็เห็นภาพได้ชัดเจนและสอดคล้องกับที่ บอสพอลนะครับให้ข้อมูลกับตำรวจว่ามันมีเทวดาอยู่ใน ดี เอส ไอ หรือเปล่า ดี เอส ไอ เลยพยายามยื่นมือเข้ามาช่วย ด้วยความหวังดี เออเอาสิอะทั้งที่คดีนี้ถ้าเป็นคดีฉ้อโกงธรรมดาเป็น ได้ความเสียหายในลักษณะนี้เนี่ยมันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของกิติรัตน์พันเพชรผบตรอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ดี เอส ไอ นะฮะแต่วันนี้ถ้า ดี เอส ไอ เข้ามาก็เข้ามาช่วยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมัน มีการปะติดปะต่อจิ๊กซอว์กันได้นะ นะครับ ผมถึงบอกว่าคุณดูดีๆคุณสังเกตอาการดีๆนะว่าวันนี้เดี๋ยวอาการเทวดาจะหลุด นะ เพราะมันสืบไปถึงเทวดาแน่นอน นักร้องเนี่ยไม่ต้องห่วงวันนี้เนี่ยมีการปล่อยอักษรย่อแล้ว นะ นะครับ นักร้อง อักษรย่อเบอร์หนึ่งเบอร์สองของเมืองไทย ที่ร้องซีซัวตาร้องไปเรื่อย นะ อักษรย่อสอเสือนี่ก็ก็มาแล้วล่ะ ใครอ่ะคุณพอรู้ไหม นะลูกกรอกก็สอเสือนักร้องก็สอเสือ เออใครวะใครอ่ะ ใครครับนักร้องสอเสือ เออมีการเปิดชื่อมาแล้วนะนักร้องสอเสือ แล้ว มี คลิปเสียงอยู่ในโทรศัพท์บอสพอชัดเจนวันนี้มีการสืบผมว่าตายแน่ นะครับ อ่าตายแน่ไอ้ลูกกรอกก็ตายแน่แต่นักร้องคนเนี้ยตายหยางเขียดเลย และใครนะครับอืม นะใครที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็น <laughs> คุณปรัชญาผมไม่ได้พูดนะ <laughs> เดาเสียตรงใช่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย เออ นักร้องไม่ได้คนเดียวใบแค่นี้แหละนักร้องไม่ได้คนเดียวมันมาเป็นชุด นะครับ มันมาเป็นชุดนักร้องมันมาเป็นชุด มันมาเป็นละลอกละลอกและในคลิป ที่ตำรวจเขามีหลักฐานเนี่ยชัดเจนนะฮะไม่ใช่ เอ ไอ นะ คลิปเสียงเนี่ยไม่ใช่ เอ ไอ นะ นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะฮะ ทาง TikTok เข้ามาเกือบพันคนละ เพราะฉะนั้นเนี่ยจับตากันดีๆว่านักร้องเนี่ย นะมันไม่มีไม่ได้มีคนเดียวที่เข้ามาในกระบวนการเหล่านี้ นะครับนะและลูกกรอกเนี่ย ลูกกรอกเนี่ยจะเป็นบันไดไปสู่เทวดาเนี่ย นะครับซึ่งเทวดาเนี่ย มันไม่ต้องสืบไกลเลย ว่าเป็นเทวดาในป่าคอนกรีตหรือเทวดาในป่าดงดิบ นะครับในป่าดงดิบ นะ โดน ถ้าโดนตัดตอนใช่ไหมถ้าโดนตัดตอนลูกกรอกอาจจะโดนตัดตอนก่อนใครเพื่อนเลยตอนนี้ <laughs> ลูกกรอกอาจจะโดนตัดตอนก่อนใครเพื่อน นะครับ อ่าลูกกรอกจะโดนตัดตอนก่อนใครเพื่อนวันนี้นะยืนยันกันมาแล้วนะชัดเจนกันมาแล้วนะนะคุณพอลเนี่ยบอสพอลเนี่ยก็ยืนยันแล้วตัวบุคคลชัดเจนว่าลูกกรอกนั้น ชื่ออะไร ยืนยันมาแล้วถ้ายืนยันมาอย่างนี้มีการรีดเงินกันอย่างนี้เรียกเงินกันอย่างนี้ ไม่วาย ที่พรรคต้นสังกัดต้องออกมาปัดกันพลวันนะแต่พูดกันตรงๆนะ วันนี้เนี่ยกระทบไหมกระทบพรรคไหมกระทบต้นสังกัดไหมกระทบแน่นอนฮะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยปากสำคัญเลย นะถ้ามีการ เอ่อเรียกสอบขึ้นมาเนี่ย ก็คือลูกกรอกเนี่ย ลูกกรอกนี้โดนเรียกแน่ นะครับ เออผมไม่รู้ว่าคาบไปเป็นหมายจับเลยหรือเปล่านะไม่รู้นะ เพราะกระบวนการในการร่วมกันกระทำความผิดอะนะหรือ จะมีในลักษณะเหมือนออกหมายเรียกนักร้องมา ออกหมายเรียกลูกกรอกมานะ ผมไม่รู้ชัดเจนหรือเปล่าจุดตรงนี้อยู่ที่ตำรวจว่ากล้าเรียกไหม ถ้าวันนี้เรียกช้าหรือไม่เรียกลูกกรอก จนทำให้ลูกกรอกเนี่ย จองตั๋วบินไปต่างประเทศ เทวดาบินไปต่างประเทศ นะครับ จบเลยนะ วันนี้เนี่ยเขาเล่นกันเอาจริงนะ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าขั้วอำนาจรัฐบาลเป็นขั้วอำนาจใหม่แล้ว จะเล่นกันเป็นหยิกแกมหยอกโอ้โหหยิกเทวดาแกมหยอกเครื่องเซ่นไหว้เป็นหมื่นล้าน โอนเงินเป็นเงินคริปโตเคอเรนซี แปดพัน กว่าล้าน เป็นสกุล ยู เอส ดี ที ปุ๊บเดียวออกไปแล้ว นะครับจุดนี้ เคยทำการโอนมากี่รอบโอนไปผู้รับเป็น สถาบันพรรคการเมืองหรือเปล่าเอามาใช้เป็นทุนในการหาเสียงไหมสืบสาวกันไปสืบสาวกันมา ไปถึงเทวดาไหม ถ้าไปถึงเทวดามันจะเป็นการหยิกแกมหยอกเป็นการแซะเล่นไหม ผมว่าวันนี้เขาเอาเทวดาถึงเข้าคุกนะครับ เอาเทวดาถึงเข้าคุกนะครับ ไม่ได้หยิกแกมหยอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทวดาเคยทำอะไรไว้ กับขั้วอำนาจใหม่ตอนนี้ นะ เออหลายคนก็ไม่รู้นะเดาถูกเดาผิดไม่รู้ ว่าเป็นเทวดาองค์เดียวกันหรือเปล่า ที่เล่นเอานายกเศรษฐาหลุดจากเก้าอี้นายก ถ้าเป็นเทวดาคนเดียวกัน จากที่หลายคนสันนิษฐานหรือพุ่งเป้าไป เทวดาซวยมากเลยนะ เทวดาซวยมากเลยนะเพราะวันนี้เนี่ยเอาเหอะไม่ใช่ผมพูดอย่างนี้เป็นคนแรกที่พูดแต่สื่อสังคมโซเชียลโฟกัสไปที่เทวดาองค์ใหญ่องค์นี้แล้ว
Music.